SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ สำหรับใครที่มองหารถเก๋งในราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมองหานะครับ หรือกำลังมองหารถเก๋งในราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไว้ใช้งานย้ำนะครับ ในราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับ ทุกท่านนะครับสามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับผมจะพาไปขุดรถเก๋งนะครับในราคาหลักหมื่นที่ลานประมูลนะครับ บริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับคันแรกนะครับก็คือ Honda Accord นะครับปี 2001 นะครับเครื่อง 2.3 นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 31,000นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าวันที่คลิปออกอากาศไปเนี่ยกับวันที่ประมูลไม่แน่ใจนะครับว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อมูลตามเว็บไซต์อ้างอิงนะครับของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับคือ Honda Accord คันนี้นะครับราคาเปิดประมูลที่ 31,000นะครับทีนี้เรามาดูนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถกันบ้างว่าราคาเปิดประมูล 31,000เนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมนะครับหากเราจะประมูลใช้งานนะครับเริ่มจากภายนอกก่อนเลยนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะครับสีโดยรวมนะครับภายนอกเนี่ยประมาณ 8-90% เลยนะครับเรียกว่า ถ้าเราประมูลไปใช้งานเนี่ยจริงๆผมว่านะครับส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่ต้องเอาไปทำสีอะไรเลยก็ได้นะครับอันมันอาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับตรงช่วงกันชนนะครับที่เป็นรอยถลอกนะครับนอกนั้นโดยรวมอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีถึง 90% นะครับสำหรับความพร้อมใช้งานของเนื้อสีครับถัดมานะครับมาดูที่ภายในของ Accord คันนี้กันบ้างนะครับ จากรูปที่เห็นอยู่นี้นะครับส่วนตัวผมมองว่านะครับภายในก็ไม่ได้แพ้ภายนอกนะครับ ผมว่ามีประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับภายในคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบานประตูนะครับคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะครับเบาะคู่หน้านะครับรวมไปถึงเบาะห้องโดยสารด้านหลังนะครับเนี่ยรวมถึงจอตัวนี้นะครับที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับถือว่าค่อนข้างพร้อมใช้งานมากๆนะสำหรับ Accord คันนี้นะครับภายในสวยนะครับภายนอกดูดีแล้วนะครับทีนี้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตะเข็บริ้วรอยต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ซุ้มห้องเครื่องครับ มาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะครับเครื่องยนต์ยังดูดีอยู่นะครับตะเข็บนะครับดูในห้องเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะไม่ผุนะครับพวกปลั๊กต่างๆท่อต่างๆเนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่นะครับในระดับหนึ่งเลขตัวถังเลขคานหน้านะครับแล้วก็เพจนะครับก็ยังคมยังชัดอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีรอยแกะด้วยนะครับแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะอย่างสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยคานหน้านะครับดูสวยมากๆนะครับ ยังได้รูปอยู่เลยนะครับได้ของแบบของเดิมโรงงานนะครับไฟยังเดิมอยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งแต่ทีนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีการติดแก๊สอยู่นะครับแล้วยังใช้งานเป็นแก๊สอยู่ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าถ้าใครนะครับที่จะซื้อประมูลนะครับไปใช้งานเนี่ยอาจจะต้องเตรียมงบไว้ส่วนหนึ่งนะครับในการโอเวอร์ฮอลเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่รู้เลยว่าเจ้าของเขาเนี่ย ได้ maintenance กันไปบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่ามีการดูแลตรวจเช็คอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเมื่อประมูลได้ไปปุ๊บนะครับจุดแก้ไขอย่างแรกเลยคือนะครับหัวฉีดนะครับต้องมีการล้างทำความสะอาดนะครับหรือว่า overhaul นั่นเองส่วนราคานะครับของการ overhaul หัวฉีดเนี่ยมันก็แล้วแต่ร้านนะเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณหลักพันนะครับไม่เกิน 3,000 บาทเนาะโดยส่วนใหญ่นะครับจุดนี้นะครับจะต้องเตรียมไว้ด้วยสำหรับการ overhaul หัวฉีด ก็มาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับกับ Accord คันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับพวกยางอะไหล่นะครับมันยังมีอยู่เนาะในหลุมของที่เก็บยางอะไหล่นะครับสังเกตดูก็จะมียางอะไหล่อยู่นะครับแล้วก็ตัวถังแก๊สนะครับที่เป็นถังแคปซูลเนี่ยจากที่ผมดูนะครับในรูปตรงนี้เลยเนี่ยมันก็ยังดูดีนะค่อนข้างสวยอีกอย่างหนึ่งถังตัวเนี้ยค่อนข้าง safe นะ safety มากๆนะครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเนาะในการที่จะติดแก๊สและใช้ถังในลักษณะนี้นะครับดูไปแล้วนะครับเรื่องระบบถังแก๊สนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่กันเหนียวนะครับก็ควรจะไปตรวจเช็คนะครับเกี่ยวกับระบบหม้อต้มนะครับรวมไปถึงวาล์วของตัวแก๊สด้วยนะครับสวิตช์เปิดต่างๆนะครับเรียกว่าไปเช็คระบบแก๊สใหม่เลยทั้งระบบเลยก็จะดีมากนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ ส่วนตำหนิอื่นๆนะครับของ Accord คันนี้จากที่ผมดูในรูปนี้นะครับถือว่ามีตำหนิค่อนข้างน้อยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับกับราคาประมูลหลัก 30,000 นะครับตีไปกลมๆที่ 30,000 บาทนะครับถ้ารวมค่าดำเนินการรวมแวตรวมนู่นนี่นั่นนะครับก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับถือว่าไม่สูงนะครับเรียกว่าซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยเนาะอีกยาวๆนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหากใครที่มองหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะครับในราคาหลักหมื่นคันนี้ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรครับ คันถัดมานะครับก็จะเป็น Mazda 323 ครับ คันนี้นะครับจากที่ดูเบื้องต้นนะครับภายนอกเนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับราคาหลักหมื่นที่สภาพภายนอกนะครับค่อนข้างดูดีนะครับค่อนข้างพร้อมใช้งานในระดับหนึ่งนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้สวยมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ดูจากลักษณะตรงนี้แล้วนะครับก็ ประมาณสัก 90% ได้นะครับสำหรับเนื้อสีภายนอกเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีแผลไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ผุด้วยนะครับสีไม่ด่างนะครับถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้งานนะครับหากซื้อไปเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าคันนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเก็บสีภายนอกเลยนะครับเพราะว่าซื้อไปอย่างนี้ก็คือถือว่าใช้งานได้แล้วนะฮะ ทางด้านภายในนะครับของคันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะค่อนข้างดูสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คอนโซลดูดีนะครับบานประตูนะครับคอนโซลทางด้านบานประตูเนี่ยครับก็โอเคดูดีอยู่นะครับก็จะมีเบาะที่เป็นเบาะหนังนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังก็จะมีรอยแตกรายงานนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ขาดจนแบบ เละขนาดนั้นนะครับถือว่าค่อนข้างสวยอยู่ นะครับอีกอย่างหนึ่งรูปทรงของ323เนี่ยผมค่อนข้างชอบอย่างนึงนะส่วนตัวนะครับมันดูออกแบบมาค่อนข้างดูดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับยังดูทันสมัยอยู่นะครับ เบาะคู่หน้าดูดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับช่องแอร์ปกติดีนะครับมีวิทยุด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อ๋อแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้ได้ทุกจุดเลยนะครับถือว่าเป็นรถในราคาหลักหมื่นที่ ค่อนข้างพร้อมใช้งานเนาะเพราะว่าคันนี้เนี่ยผมลืมบอกไปนะครับว่าราคาเปิดประมูลเขาอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทเองนะครับก็ถ้ารวมค่าดำเนินการรวมนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสภาพเนี่ยถ้าถามผมว่านะครับสู้ได้ประมาณไหนเนี่ยผมคิดว่าคันนี้สู้ได้ประมาณ 20,000 กว่าๆถึง 30,000 นะครับเพราะว่าสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยมันค่อนข้างดูดีเลยนะครับทีนี้ต้องมา วิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ช่วงล่างด้วยนะครับแล้วก็พวกเครื่องยนต์นะครับว่าพร้อมใช้งานประมาณไหนแล้วก็ มีจุดที่มันชำรุดบกพร่องหรือเปล่านะครับ มาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับกับ Mazda 323 คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมส่วนตัวนะผมมองว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ลองเช็คดูจากใบรายงานนะครับของทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลเนาะมันจะมีใบรายงานบอกมานะครับก็ไม่ได้มีจุดชำรุดอะไรนะครับแค่มันดูโทรมนะครับเนื่องจากฝุ่นคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเอาไปล้างทำความสะอาดผมคิดว่าน่าจะดูดีกว่านี้พอสมควรนะฮะเพราะดูจากพวกปลั๊กนะฮะแล้วก็พวกท่อนะครับไม่แตกไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับปลั๊กก็ยังดูดีอยู่นะครับพวกตะเข็บคานหน้านะครับตะเข็บแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยมันก็ยังดูดีนะครับน่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับอีกทั้งนะครับราคาเปิดประมูลแค่ 18,000 บาทเองรวมค่าดำเนินการนู่นนี่นั่นนะครับเข้าไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้สามารถสู้ได้กันเกือบถึง 30,000 เลยนะครับเพราะว่าราคาขายถ้าเป็นสภาพนี้ถ้าเครื่องยนต์ใช้งานได้ไม่มีจุดบกพร่องนะครับก็มี 4-50,000 นะครับเป็นอย่างต่ำอยู่แล้วเนาะสำหรับ Mazda 323 คันนี้ครับ คันถัดมานะครับก็จะเป็น Honda Civic นะครับ Dimension ปี 03 นะครับคันนี้นะครับติดแก๊สลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับค่อนข้างสวยนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับเบื้องต้นจากที่ผมลองวิเคราะห์ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับภายนอกนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับค่อนข้างสวยสี เนื้อสีภายนอกนะครับเรียกว่าเกือบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีถลอกนิดหน่อยนะครับตรงกันชน ด้านซ้ายเนาะมุมซ้ายนะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนาะด้านหน้านะครับนอกนั้นก็ค่อนข้างสวยนะฮะสำหรับภายนอกของDimension คันนี้ครับ ทางด้านภายในนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างพร้อมใช้งานในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ยจากภาพนะครับที่ดูนะครับถ้าซื้อไปเนี่ยคือคุณแทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับกับภายในก็คือไปล้างทำความสะอาดก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับเบาะคู่หน้านะครับเบาะห้องโดยสารนะครับคอนโซลประตูนะครับคอนโซลหน้าคอนโซลกลางทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานหมดเลยนะครับอีกทั้งนะครับแบ็คเกียร์ออโต้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับค่อนข้างพร้อมนะผมว่านะครับสวยมากๆผมมองว่าดูแลค่อนข้างดีด้วยนะครับสำหรับเจ้าของนะครับรวมไปถึงบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลด้วยนะครับที่ ดูแลรถมือสองที่มาจอดเตรียมประมูลเนี่ยนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็คือคันนี้มันมีการติดแก๊สลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องตรวจดูถังแก๊สให้ดีนะครับอย่างคันนี้นะครับแก๊สเนี่ยยังไม่ว่าจะเป็นตัวของถังเองนะครับแล้วก็ระบบหัวจ่ายของตัวแก๊สนะครับถือว่าโอเคทีนี้ต้องไปดูที่ตัวหม้อต้มอีกทีหนึ่งนะครับว่าพร้อมใช้งานประมาณไหน นะครับช่วงล่างก็ดีนะคันนี้ดูสวยนะครับยางอะไหล่ก็ครบนะมาพร้อมนะถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับราคาหลักหมื่นส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับแล้วก็พวกฝากระโปรงนะครับรวมไปถึงซุ้มห้องเครื่องนะครับแก้มหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับรวมไปถึงคาน นะครับจากที่ผมดูเนี่ยมันโอเคนะสวยมากๆนะครับค่อนข้างเดิมนะแล้วก็ไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดแน่ๆนะฮะเพราะว่าคานยังได้รูปอยู่ตะเข็บเดิมโรงงานเลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตยังเดิมอยู่ นะครับอีกทั้งนะครับตัวหม้อต้มเนี่ยก็จริงๆตัวหม้อต้มเนี่ยอาจจะต้องมีการไป maintenance นะครับมีการล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับแต่คิดว่าไม่น่าเสียนะครับเพราะว่าก็มีการสตาร์ทขึ้นลานประมูลอยู่นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับตรงนี้ อีกทั้งนะครับราคาเปิดประมูลมาแค่เท่าไหร่เอง 30,000 กว่าบาทเองนะครับคันนี้แล้วก็ราคาจบนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 50,000 บาทรวมค่าดำเนินการรวมแวตด้วยอะไรด้วยนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทถือว่าคุ้มนะเพราะว่าซื้อไปเนี่ยคือคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็แค่มีการ maintenance ปกติทั่วไปเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบแก๊สนอกนั้นก็คือพอแล้วใช้งานได้แล้วนะครับแอร์เย็นด้วยนะครับแอร์ยังทำงานได้ปกติไฟฟ้าระบบไฟฟ้าก็ปกตินะครับเพราะว่าผมลองดูเช็คดูเกี่ยวกับใบรายงานสภาพรถนะครับของทางบริษัทเนี่ยเขาก็โอเคนะไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับสำหรับตรงที่กล่าวมานะครับเอาเป็นว่านะครับผมขอสรุปอย่างนี้เลยนะครับ Dimension คันนี้นะครับถ้าเกิดนะครับซื้อแล้วจบที่ลานประมูลได้นะครับในราคาประมาณ 5-6 หมื่นบาทเนี่ยคือเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปในสภาพประมาณนี้อาจจะสวยกว่านี้นิดหน่อยเนี่ยมันอย่างน้อยนะครับก็ต้องมีแสนต้นนะครับ110,000 120,000 130,000อยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ลองคิดดูนะครับประหยัดเงินไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับถ้าใครมองว่าเฮ้ยคันนี้มันติดแก๊สแล้วอะไรแล้วนะครับก็อยู่ที่พิจารณาถ้าใครมองว่าไม่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องแก๊สนะครับมองว่ามันก็ปกติใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าคุ้มเหมือนกันนะครับถ้าคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าแก๊สเขาก็จดแล้วลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับคุณก็แค่ไปตรวจเช็คปกติทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอีกทั้งนะครับสภาพรถภายนอกสวยนะครับภายในสวยเครื่องยนต์ยังดูดีนะครับคานหน้าสวยคือองค์ประกอบโดยรวมนะครับกับราคาประมาณ 5-6 หมื่นนะครับผมมองว่าคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับรถเก๋งในราคาหลักหมื่นคือจริงๆแล้วนะครับที่ลานประมูลเนี่ยของสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีรถเก๋งในราคาหลักหมื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเลือกนะครับหรือว่าคัดมาให้ดูเพียงแค่3คันเท่านั้นเป็นตัวอย่างนะครับอย่าง3คันที่คัดมาแล้วเนี่ยคือซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับกับราคาที่จะต้องจ่ายไปไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไปซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอันนี้คือคัดมาอย่างดีแล้วจึงนำมาเสนอให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมกันหลังจากนี้นะครับถ้าใครนะครับยังสงสัยนะครับว่ารถเก๋งหลักหมื่นอยากจะเข้าประมูลนะครับอยากจะหาอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับติดต่อมาได้นะครับกับทางช่องตำรารถนะครับหรือว่าจะติดต่อพูดคุยนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรและลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้รีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีนะครับการเข้าดูรถออนไลน์นะครับก่อนที่จะทำการประมูลรถนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ